เต็มร้อยนะครับ ท่านก็ทราบดีครับว่านิสิตนักศึกษาครับซ้อมดนตรีแล้วถ้าไม่มีที่แสดงครับ แล้วเราจะไปแสดงกันที่ไหนนะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เกิดการบันดาลใจ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสุริยาจากทบวงมหาวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นสกอนะฮะครับก็ช่วยกันลุ้นสุดฤทธิ์นะครับว่าทำยังไงจะให้มีเวทีให้นิสิตได้แสดง เมื่อเช้านี้ทางด้านหอเล็กนะครับการบันทึกเทปโทรทัศน์บันทึกไปได้สามเทปแล้วนะครับ ดีใจมากฉะนั้นบางวงอาจยังตัดที่ไม่บันทึกเทปดีบันทึกนะครับอย่างน้อยที่สุดนี่ไม่วันนี้แล้วไว้ในอากาศพอบันทึกเทปก็จะทยอยออกอากาศทางสถานีสถานีโทรทัศน์ ยู บี ซี สิบสอง นะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยได้ให้เวลานะครับ ทุกวันเสาร์ที่หนึ่งกับวันเสาร์ที่สามของเดือนนะครับเวลาบ่ายสองโมง บ่ายสองโมงวันนี้ครับ ที่บันทึกเก่าๆไว้นะครับก็คือประสานมิตรจะออกอากาศวันนี้นะครับเป็นเทปค้างสต็อกอยู่แต่ของเรานี่ถ้าได้บันทึกตลอดงานตรงนี้นะครับก็จะมีเวลาออกอากาศได้หนึ่งปีเต็มๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับทางสกวทางสกอนะครับทบวงมหาลัยเก่านะครับจะอาจจะขอเวลาจากสถานีโทรทัศน์อย่างช่องสิบเอ็ดหรืออะไรต่ออะไรอาจจะเป็นโอกาสอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อกี้นี้เราได้ฟังเสภากันพอฟังเสภากันปั๊บเนี่ยครับปกติครูบาอาจารย์เขาก็พูดแล้วใช่ไหมครับว่าก็จะต้องมีเต้ยต่อเพลงประเภทอะไรจระเข้หางยาวใช่ไหมบุหลันสี่บทแล้วก็พม่าห้าท่อน นะที่จริงๆตรงนั้นมันก็ เข็ดเขี้ยวเข็ดฟันกันพอสมควรนะครับแต่ว่าพอดีกลุ่มเราเนี่ยครับท่านอาจารย์ลาวัลย์ก็เน้นอยู่เสมอครับทำไงให้นิสิตเนี่ยรักใคร่ปรองดองสามัคคีกันแต่ถ้าเป็นปี่พาทย์ไม้แข็งเมื่อไหร่ครับก็จะ เข็ดฟันกันกรอดๆนิดหน่อยวันนี้ก็ลองกันนะครับเราตั้งหลักก็คือที่แรกว่าใช้ว่าวงสี่เกลอครับแต่บังเอิญเกลอของเราอีกที่หนึ่งเข้ามาวุ่นวายกันการเป็นเจ้าภาพก็เลยไม่สะดวกที่จะมาลงบรรเลงก็เลยเหลือแค่สามเกลอครับนั้นสามเกลอตรงนี้คงหัวแข็งกันแน่นอนครับเกลอแรกครับก็มาไกลหน่อยครับก็คือจากสถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับปรบมือต้อนรับหน่อยครับ ครับสถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับ เกลอที่สองนะครับ เกลอที่สองใกล้หน่อยนะครับแต่มาสายนะครับ นะใกล้หน่อยแต่มาสายครับก็คืออยู่แค่บางเขนกับบางเขนด้วยกันนะครับแต่รถมันต้องอ้อมวงเวียนหลายรอบนะครับสถาบันราชภัฏพระนครครับ และก็อีกเกลอนึงครับก็เป็นเกลอแก่นะครับก็คือศรีนครินทรวิโรฒครับขอเชิญนะครับ ที่จริงเราตั้งใจกันนะครับว่าสี่เกลอนี้เพลงบุหลันครับมันมีสี่ท่อนก็จะเป็นวงละหนึ่งท่อนนะครับใครจะได้ท่อนหนึ่งท่อนสามท่อนสองท่อนสามก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเกลอขาดไปเกลอหนึ่งจะมารับอาสาสมัครตรงนี้ก็บางคนก็ยังกระมิดกระเมียนไม่แน่ใจก็เลยเหลือแค่สามเกลอฉะนั้นก็เลยใช้วิธีว่า เดี๋ยวเราจะมาหากันว่าใครจะเป็นวงหนึ่งวงสองหรือวงสามวงหนึ่งก็เล่นท่อนหนึ่ง วงสองก็เล่นท่อนสองวงสามเล่นท่อนสามและท่อนสี่ใครจะเล่น นะครับ ท่อนสี่ก็เริ่มที่วงหนึ่งใหม่ นะครับแล้วพอไปท่อนสอง ท่อนหนึ่งของสองชั้นนะครับก็เป็นวงสองร้อยกันไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยครับที่ปรึกษาจะยังไงดีครับเราก็ยังไม่ได้เตรียมกันมานะครับว่าใครจะเป็นวงหนึ่งใครจะเป็นวงสองนะครับ จะจากทางนู้นมาหรือจากทางนี้ไปหรือจากตรงกลางก่อนที่ประชุมว่าไงดีครับ สลากก็ไม่ได้ทำมาครับตัวแทนแต่ละวงมาหน้าวงเลยครับ ตัวแทนแต่ละวงมาเชิญมาที่หน้าวงหน่อยครับเชิญเลยครับ พระนครศรีอยุธยาครับ พระนครครับเชิญที่หน้าวงครับ ครับเชิญเลยครับ โอน้อยออกครับ โอน้อยออกใครออกก่อนครับวงที่หนึ่งครับเชิญเลยครับโอ น้อยออก ใครครับ อยุธยาวงที่หนึ่งครับยิงยาวกันครับ ใครเป้ายิงฉุบใครชนะได้เป็นวงที่สองครับเป้ายิง ฉุบ เป็นวงที่สอง นะนู่นเป็นวงที่สามนะครับฉะนั้นนี่เริ่มด้วยสามชั้นท่อนหนึ่งนะครับ วงกลางสามชั้นท่อนสองไหมยังกันเตรียมกันมาเลยเนี่ยฮะว่านะหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็มาเริ่ม ท่อนท่อนที่สี่นะครับแล้วนู่นก็สองชั้นนะเข้าใจนะฮะ ครับ เดี๋ยวก็รู้ใช่ไหมฮะนักร้องอยู่ไหนครับเชิญนักร้องเลยครับ งงไหมฮะ ไม่งงนะ
คลัน ค่ำ สนธยา ราตรี การ เออ เออ จึงเผยมาน ออก ชม เออ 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 แสงตะวัน
สองกลด หมด เมฆ อยู่ไพร พราน แสง จันทร์ จับ แสง รถ สอง ประทีปทอง
ประทีปทอง
สอง สว่าง
เอยห่วงพยอมเอยหอม หวน เอ เอ ลำดวน อง เอ ย สาย หยุด ประโยง เอ โยธกา
กลิ่นกล้วยเอ่ย ที่ไกล ทาง ตรัสบอก บายันพราง เอย และแม่นาง วนกลิ่น สุมา ระคนกลิ่น เอ่ย
สนั่น เสียง เอยเพราะเพียง เอย ดนตรี เอ ย ชนาย
เอย ร้องเรียกเอย พงไพร ฟังเพลินเอ่ยเจริญใจเอ่ย ไป มา
คน ไขคลาลาคำคำหนึ่งเอิงเอิงเอิงเทวี
ยอมแปลงแต่งองค์ เอ่ยเป็นน้ำมาด ชวนพี่เอ่ยเรียงราดเอ่ ใจ
จบไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบวงนี้นะคะ ก็ให้คะแนนกันได้นะคะ สำหรับในช่วงเช้านี้นะคะ ก็จะมีรายการแสดงเพียงเท่านี้นะคะ ในช่วงบ่ายก็จะมาพบกันต่อนะคะกับ วงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงพวงแสดพิกุลมะลิพุทธซ้อนทานตะวัน ราตรีดาวเรืองบานไม่รู้โรยชบาชวนชมและสุดท้ายเป็นวงพวงหยกนะคะสำหรับ อาหารนะคะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ทางด้านขวามือของตึกโรงละครนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็มีในตึกนี้และฝั่งตรงข้ามสำนักกีฬานะคะ พบกันใหม่ใน